สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีครับ
ค่ะก็มาพบกับพี่ดานะคะ แล้วก็พี่อู๋ในคุยแบบวิชาการนะคะ เราสองคนก็จะมาคุยเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายสไตล์วิชาการ
สไตล์วิชาการ
ช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงของเดือนแห่งความรักนะคะ เราก็พูดเกี่ยวกับความรักชีวิตคู่ของมนุษย์มาเยอะแล้ว
ครับ
สงสัยจังเลยอะค่ะว่าชีวิตคู่ของสัตว์อะค่ะมันเป็นยังไงบ้างคะพี่อู๋
สำหรับสัตว์เนี่ยครับการจะเรียกว่าชีวิตคู่เนี่ยยังพูดได้ไม่เต็มปากเลยครับ
ค่ะ
คือคำว่าชีวิตคู่เนี่ยสำหรับคนอาจจะหมายถึงการที่คนรักกันมาอยู่ร่วมกันแล้วก็ครองคู่กันจนชั่วฟ้าดินสลาย
ค่ะ
อันนี้เป็นความคิดของมนุษย์ครับ
ค่ะ
แต่สำหรับสัตว์เนี่ยบางชนิดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ร่วมกันไม่ได้มีชีวิตคู่อยู่ด้วยกันด้วยซ้ำไปอย่างแมงมุมหรือตั๊กแตนเนี่ยหลังจากที่มันผสมพันธุ์กันแล้วเนี่ยตัวเมียมักจะจับตัวผู้กินเป็นอาหารเสมอเลยครับ
ค่ะ ทำไมตัวเมียถึงโหดร้ายกับตัวผู้ขนาดนี้อะคะ
คือที่พี่ดามองว่ามันโหดร้ายเนี่ยเพราะว่าพี่ดาเนี่ยเอามุมมองของมนุษย์เนี่ยไปตัดสินวิถีชีวิตของสัตว์ครับแต่ในความจริงแล้วเนี่ยกระบวนการนี้มันมีประโยชน์กับแมงมุมแล้วก็มีประโยชน์กับตั๊กแตนครับ
อืม ค่ะยังไงอะคะพี่อู๋
ในธรรมชาติเนี่ยลองนึกถึงแมงมุมครับกว่าที่มันจะหาอาหารกินได้เนี่ยแมงมุมเนี่ยมันก็ต้องชักใยรอให้เหยื่อมาติดใช่ไหมมันไม่ได้สามารถหากินอาหารได้ง่ายๆทุกวัน
ค่ะ
ทีนี้ตอนที่มันผสมพันธุ์กันเนี่ยมันจำเป็นต้องสร้างทายาทต้องสร้างลูกต้องสร้างไข่ขึ้นมา
อืม
ต้องใช้สารอาหารเยอะการที่ตัวเมียจับตัวผู้กินเนี่ยทำให้แน่ใจได้ว่ามันจะมีสารอาหารสำหรับมาเลี้ยงลูกของมันอย่างแน่นอนครับ
อ๋อมีหน้าล่ะคนเขาถึงเรียกแมงมุมว่าแมงมุมแม่ม่ายใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
นอกจากพวกแมงมุมที่ตัวเมียจะฆ่าตัวผู้กินเป็นอาหารแล้วเนี่ยก็ยังมี ชีวิตคู่ในรูปแบบแปลกๆอีกนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นปลาในทะเลลึกชนิดหนึ่งครับที่ชื่อว่า
ค่ะ
angler fish เนี่ยครับ
อืมค่ะ
พี่ดาอาจจะเคยเห็นในการ์ตูนนะครับที่เป็นปลามีหนวดแล้วก็ตรงปลายเรืองแสงสำหรับย่อเหยื่อนะครับภาพที่เห็นนะครับเป็นภาพของปลา angler fish ตัวเมียครับ
ค่ะ
ส่วนปลา angler fish ตัวผู้เนี่ยจะเป็นปลาตัวเล็กๆประมาณนิ้วก้อยเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งด้วยความที่มันตัวเล็กขนาดนี้ทำให้มันไม่สามารถล่าเหยื่อกินเองได้ไม่สามารถหนีผู้ล่าส่วนใหญ่ได้เพราะฉะนั้นน่ะวิธีการดำรงชีวิตของตัวผู้ก็คือมันจะว่ายตามกลิ่นฟีโรโมนของตัวเมียไปพอมันไปเจอปุ๊บมันก็จะกัดตรงบริเวณท้องของตัวเมียใกล้ๆอวัยวะสืบพันธุ์ครับ
ค่ะ
มันก็จะเกาะกินแล้วก็ดูดเลือดอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งร่างกายของตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยจะค่อยๆหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันครับสุดท้ายืแล้วตัวผู้เนี่ยจะเหลือเพียงแค่เป็นเหมือนถุงเนื้อเล็กๆห้อยอยู่ตรงบริเวณท้องของตัวเมีย
อ ม ค่ะ
ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะบรรจุเชื้ออสุจิของปลาตัวผู้เอาไว้ครับ
อืมจากตัวอย่างที่พี่อู๋พูดมานี่ก็คือมีรักต้องฆ่าแล้วก็มีรักหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วยังมีรักอย่างอื่นอีกไหมคะพี่อู๋
จะว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่าที่จะยกตัวอย่างต่อไปนี้นะครับเป็นหนอนทะเลชนิดหนึ่งครับที่ชื่อว่า
ค่ะ
spoon worm
ค่ะ
ตัวเมียเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายๆกับช้อนนะครับมีขนาดใหญ่พอสมควรนึกภาพถึงช้อนที่ว่ายน้ำได้ครับตัวสีเขียวๆ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเมียเนี่ยจะสามารถสร้างสารพิษชนิดหนึ่งขึ้นมาเพื่อฆ่าสัตว์อื่นได้
ค่ะ
ส่วนตัวผู้เนี่ยมีขนาดเล็กมากๆจนกระทั่งตัวเมียเนี่ยแทบจะไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของตัวผู้เลยครับ
อ๋อมันเล็กขนาดที่แบบว่าถ้าเกิดแบบเหมือนแมลงตัวหนึ่งมาตอมตัวเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วขนาดมันไม่เป็นปัญหาหรือมันต่างกันมากขนาดเนี้ยค่ะ
คือวิถีชีวิตของตัวผู้เนี่ยครับก็คล้ายๆกับเมื่อคล้ายๆกับตัวที่แล้วครับด้วยความที่มันตัวเล็กมากๆมันก็เลยไม่สามารถหาอาหารได้ด้วยตัวเองไม่สามารถหนีจากอันตรายต่างๆในสภาพแวดล้อมได้
ค่ะ ค่ะ
การที่มันจะมีชีวิตรอดอยู่ได้เนี่ยมันก็เลยต้องว่ายน้ำเข้าไปอาศัยอยู่ในอวัยวะสืบพันธุ์ของตัวเมียครับ
อืมก็คือเหมือนกับว่าตัวผู้เนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในอวัยวะสืบพันธุ์ของตัวเมียเลย
ใช่ครับก็จะเข้าไปกินอยู่ขับถ่ายอาศัยหลับอยู่ในอวัยวะสืบพันธุ์ของตัวเมียเรียกได้ว่าเป็นโลกทั้งโลกของตัวผู้เนี่ยคืออวัยวะสืบพันธุ์ของตัวเมียครับ
อืม
แล้วในอวัยวะสืบพันธุ์ของตัวเมียหนึ่งตัวเนี่ยครับ
ค่ะ
สามารถมีตัวผู้อาศัยอยู่ได้ถึง20ตัวครับ
อืม
ทีนี้พอจังหวะเวลาที่ตัวผู้เนี่ยมันเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ยมันก็จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ขึ้นมา เซลล์สืบพันธุ์ของตัวผู้เนี่ยก็จะว่ายไปผสมกับไข่ของตัวเมียโดยที่ตัวเมียเนี่ยก็ไม่ได้รับรู้เลยว่าตัวผู้เนี่ยมาผสมกับมันตอนไหน
อืมก็คือประมาณว่าท้องโดยไม่รู้ตัวนั่นแหละ
ครับ
ถึงแม้ว่าชีวิตคู่ของสัตว์แต่ละชนิดจะแปลกพิสดารขนาดไหนเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อการดำรงไว้ซึ่งเผ่าพันธุ์ของมัน
ครับ
หรือแม้กระทั่งตัวมนุษย์เอง ความรักก็ถือเป็นกระบวนการหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ไว้ได้เช่นกันถ้าน้องๆสนใจนะคะอยากหาอ่านเกี่ยวกับชีวิตคู่ของสัตว์ต่างๆเนี่ยลองมาหาอ่านได้นะคะบนเว็บไซต์วิชาการ .com ชื่อเรื่องอะไรคะพี่โอ
ชีวิตคู่พิสดารของสัตว์โลกครับ
วันนี้นะคะเราสองคนก็คงมีเรื่องมาเล่าเพียงเท่านี้พบกันจันทร์หน้านะคะเราก็จะมาคุยเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายสไตล์วิชาการ
สไตล์วิชาการ